นักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมาแล้วประมาณ สิบ ล้านห้าแสน ปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็คาดหวังว่าอาจจะมาถึง ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจากจีนด้วย ฉะนั้นการที่เรามีทัวร์นาเมนต์กีฬาใหญ่ๆระดับโลก แล้วก็ถ่ายทอดโทรทัศน์ไปทั่วโลก ให้เห็นความสวยงามของประเทศไทย ให้เห็นความสวยงามของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เห็นความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการจะดึงนักนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้กลับมาประเทศไทย ฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็จะจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วผ่านทางการท่องเที่ยว ฉะนั้นการที่เรานักกีฬาเทนนิสทั้งหมดเนี่ยนอกจากจะมาแข่งกีฬาเนี่ยจะมามีกิจกรรมสวยๆงามๆเพื่อที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศด้วยนะครับ เพราะเราต้องการจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจ ฉะนั้นตอนนี้ก็ได้มีการประสานกับคณะนักเทนนิสแล้วนะครับว่าช่วงที่มาแข่งขันเนี่ยก็จะมีการ cooking class ทำอาหารไทย แล้วก็จะไปเรียนมวยไทยนะฮะแล้วก็จะไปเรียนเพ้นผ้าโขมพัดนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะส่งเสริมเรื่อง wellness ให้กับเมืองหัวหินนะครับ เพื่อสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมของนักกีฬาดังๆระดับโลกด้วยที่สุดเนี่ยก็คือนักเทนนิสจากเมืองจีนนะครับ ปีนี้ก็เราได้นักเทนนิสระดับโลกจากจีนมาสองท่าน โดยเฉพาะอันดับ ห้าสิบ นะครับ ก็คือหวังซีหยู ซึ่งเป็นดาวรุ่งของจีน แล้วก็เป็นอดีตแชมป์จูเนียร์วิมเบิลดันปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ ranking ห้าสิบ ของโลก แล้วก็เป็นดาวรุ่งที่คนจีนเขาคาดหวังว่าจะต้องขึ้นมายิ่งใหญ่ในวงการกีฬาเทนนิสก็จะมาแข่งขัน รวมทั้งอีกท่านหนึ่งก็คือหลินจูนะครับ อันดับ แปดสิบห้า ของโลก ฉะนั้นเนี่ยผมดูจาก ranking แล้วเนี่ยฮะดูจากแชมป์เก่าที่มาป้องกันแชมป์ ดูจาก semi-final วิมเบิลดันก็เข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็ผมคาดหวังนะครับว่าเนื่องจากทัวร์นาเมนต์ของเราเนี่ยต่อจากออสเตรเลียนโอเพนฉะนั้นเนี่ยเมื่อใกล้ๆถึงวันแล้วก็ wild card ที่เรามีอยู่เนี่ยน่าจะมีนักเทนนิสระดับสูงนะครับที่มาจากออสเตรเลียนโอเพนก็คงจะมาเพิ่มเติมในภายหลัง ก็ต้องการจะบอกว่า Thailand Open ปีนี้นะครับยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเป็นการ comeback กลับมาที่ยิ่งใหญ่ที่จะมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศในแง่ของการเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก และก็ในแง่ของการมีทัวร์นาเมนต์ การมีการบริหารจัดการ การมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านกีฬาที่เป็นระดับโลกนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ความพร้อมของสนามนะครับ ตอนนี้ผู้จัดก็คือทางพราวกรุ๊ปกับทรูอารีนาเนี่ยก็ได้ลงทุนเพิ่มเติมในการปรับปรุงสภาพสนามทั้ง สิบเอ็ด สนามนะครับเพื่อรองรับคณะนักกีฬานะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดโทรทัศน์ตลอดการแข่งขันไปทั่วโลกผ่านทาง Fox Sports แล้วก็ในประเทศไทยนะครับ แฟนๆเทนนิสสามารถที่จะรับชมได้จาก ช่อง True Tennis จะถ่ายทอดตลอดการแข่งขัน ฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องระบบไฟ ระบบการถ่ายทอดให้สมบูรณ์ แล้วก็มาตรฐานของการจัดการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอกอายหรือการจับเวลาต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานโลกทุกประการนะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ทัวร์นาเมนต์หนึ่งของทวีปเอเชีย ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ แล้วก็นอกเหนือจากการกีฬาการให้โอกาสนักกีฬาเทนนิส การสร้างความสุขในวงการกีฬาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเราได้เรื่องเศรษฐกิจด้วยนะ เพราะตอนนี้เราก็คงทราบว่า ปีนี้ทั้งปีเนี่ย เราก็คงก็ต้องเจอกับเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนะครับ เงินเฟ้อนะครับ ในเรื่องของ เศรษฐกิจโลกต่างๆ แล้วก็ผลกระทบจากโควิดเนี่ย ฉะนั้นตอนนี้เราต้องช่วยกันหามาตรการ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศ แต่ว่าเนื่องจากกิจกรรมเทนนิสครั้งนี้เนี่ยไปจัดที่เมืองท่องเที่ยว พอพูดถึงเมืองท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลับมานะครับ แล้วก็มาใช้จ่ายกัน ก็ก่อนเกิดโควิดเรามีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมาแล้วประมาณ สิบล้านห้าแสน ปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็คาดหวังว่าอาจจะมาถึง ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจากจีนด้วย ฉะนั้นการที่เรามีทัวร์นาเมนต์กีฬาใหญ่ๆระดับโลก แล้วก็ถ่ายทอดโทรทัศน์ไปทั่วโลก ให้เห็นความสวยงามของประเทศไทย ให้เห็นความสวยงามของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เห็นความสวยงามของธรรมชาติเนี่ย จะมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการจะดึงนักนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้กลับมาประเทศไทย ฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ยี่สิบห้า ล้านเนี่ย ถ้าทำได้เนี่ยปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็จะจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วผ่านทางการท่องเที่ยว ฉะนั้นการที่เราสามารถ